สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตการใช้งานนะครับ เป็นเตา induction นะครับของ Franke รุ่น FIH 3210 นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นเตา induction 2 หัวนะครับ ขนาด 30 เซน หัวบนเนี่ยแนะนำให้ใช้ภาชนะประมาณ 18 เซนนะครับ แล้วก็หัวล่างเนี่ยภาชนะประมาณ 14 เซนนะครับ มาดูปุ่มนะครับ จากขวาไปซ้ายนะครับ ปุ่มจากขวาเนี่ยก็คือปุ่ม on off นะครับ ปุ่มต่อมานะครับ ปุ่ม P นะครับจะเป็น power booster นะครับ ใช้สำหรับ เวลาที่เราต้องการเร่งการใช้งานเร่งด่วนนะครับ ต่อมานะครับจะเห็นเป็นเส้นขีดนะครับ แล้วก็มีเลข1ถึง9นะครับ จะเป็นบาร์บนและล่างนะครับ จะเป็นการปรับ ค่ากำลังไฟนะครับของหัวเตานะครับ แถวบนนะครับ0ถึง9เนี่ยก็จะปรับหัวบนนะครับ0ถึง9แถวล่างนะครับ ก็จะปรับหัวเตาหัวเล็กหัวล่างนะครับ ทางซ้ายนะครับ จะเป็นรูปนาฬิกามีบวกมีลบนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดควบคุม การจับเวลานะครับ ตั้ง timer นะครับ แล้วก็มีปุ่มล็อกใช้ล็อกด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอาจจะเห็นว่าไฟเนี่ยมันกระพริบตัว H นะครับแบบนี้นะครับ กระพริบแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าตอนนี้ เตาเนี่ยมันกำลังร้อนอยู่นะครับ มันกระพริบของแถวของ บาร์บนนะครับ ก็จะเป็นหัวบนนะครับ เมื่อสักครู่ผมมีการ test เตานะครับ จนมันร้อนนะครับ หัวเตาร้อน พอเวลาเราปิดการทำงานเนี่ยเขาจะขึ้นตัว H กระพริบเตือนเราแบบนี้ว่ามันกำลัง hot กำลังร้อนอยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปจับไป ทำอะไรกับมันนะครับ จนกว่าตัว H ตัวนี้มันจะหายไปนะครับ มันจะหายไปเองนะครับ เมื่อหัวเตาเย็นลงนะครับ ประมาณสัก ต่ำกว่า 40 องศาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถใช้มือจับได้ทำความสะอาดได้นะครับ มันอาจจะดับเร็วดับช้าขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานหัวเตาเนี่ยร้อนมากร้อนน้อยแค่ไหนนะครับ แต่มันจะดับแน่นอนนะครับ ทีนี้ผมขอให้ดูตัวล็อกก่อนนะครับชายล็อกนะครับ ในขณะที่เครื่องปิดอยู่แบบนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มบวกและลบคู่กันแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 3 วินาทีนะครับ เขาจะขึ้น LO แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เตาล็อกอยู่นะครับ ในขณะที่เราปิดแล้วเราล็อกนะครับ เราสามารถเปิดเตาได้แบบนี้ เปิดปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่มันยังล็อกอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถเปิดใช้งานหัวเตาใด ๆ ได้เลยนะครับ เพราะมันยังล็อกอยู่นะครับ แม้เราจะเปิดปิดก็เหอะนะครับ แบบนี้ก็ยังขึ้นเป็น LO นะครับ มันจะสามารถใช้งานเตาได้ก็ต่อเมื่อเราปลดล็อกนะครับ วิธีปลดล็อกก็คือกดเหมือนเดิม บวกและลบคู่กันนะครับ ประมาณ 3 วินาทีนะครับ จนมีเสียงปิ๊บแล้วก็ LO หายไปนะครับ ตอนนี้เราปลดล็อกแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดเตา เปิดใช้เตาได้แบบนี้นะครับ เห็นตัวเลขขึ้นนะครับ ก็คือการเปิดใช้เตาได้แล้วนะครับ การล็อกแบบเมื่อกี้นะครับมันสามารถล็อกได้ ในขณะที่ เราปิดนะครับหรือแม้กระทั่งเราเปิดเตานะครับ ก็สามารถล็อกได้ทั้งคู่นะครับเปิดเตาล็อก นะครับกดบวกและลบคู่กันนะครับ ขึ้น LO เห็นไหมครับ กดล็อกนะครับกดคู่กัน ครับดังปิ๊บแล้วก็หายไปก็คือทำได้ทั้ง2สถานะนะครับไม่ว่าเราจะเปิดหรือปิดเตาเราก็ล็อกได้ทั้ง2แบบนะครับผม ต่อมานะครับ มาดูการใช้งานนะครับ เปิด ปุ่มนี้นะครับถ้าผมต้องการใช้หัวล่างนะครับ เราก็จะ มาควบคุมที่บาร์ล่างแบบนี้0ถึง9นะครับ กด0ไล่สไลด์ไปแบบนี้นะครับไปถึงในระดับที่ตัวเลขที่เราต้องการสูงสุดคือเบอร์9แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่วางภาชนะนะครับเขาจะขึ้นเป็นตัว U กระพริบแบบนี้ครับนั่นคือตอนนี้หัวเตาเนี่ยเขาไม่พบภาชนะนะครับ เครื่องก็จะไม่ทำงานไม่ร้อนไม่เกิดความร้อนนะครับ จนกว่าเราจะวางภาชนะลงไปนะครับ วิธีลด นะครับกำลังไฟนะครับเราก็กดบาร์สไลด์ลงแบบนี้นะครับ หรือ shortcut นะครับกดแบบรวดเร็วด้วยการกดปุ่มตามเลขเลยแตะไปที่เลขเลยนะครับอย่างนี้นะครับ2นะครับ5 9 8นะครับแบบนี้แตะไปได้เลยนะครับไม่ต้องสไลด์เราจะสไลด์ก็ได้เราจะแตะก็ได้นะครับทำได้ทั้ง2แบบนะครับข้อดีของมันคือมันสามารถทำงานได้รวดเร็วนะครับ ไม่ต้องคอยกดเพิ่มหรือลดทีละ step นะครับผม เวลาปิดนะครับกด0นะครับ พอเป็น0ปุ๊บแบบนี้นั่นคือหัวเตาปิดแล้วนะครับและมันก็จะกลายเป็นสถานะ standby เป็นขีดแบบนี้นะครับ หรือปิดเลยก็ได้นะครับ off เลย ทีนี้มาดูการใช้งานจริงนะครับผมเปิดนะครับ ลองใช้หัวบนนะครับ สมมติผมเปิดที่เบอร์4นะครับ เขาจะกระพริบ แล้วตอนนี้เขาขึ้นตัว U กระพริบอย่างนี้นั่นคือเขาไม่พบภาชนะ จนเมื่อผม วางภาชนะลงไปแบบนี้นะครับ เขาจะขึ้นเป็นตัวเลขแล้วเห็นไหมครับ พอเขาเจอภาชนะเขาจะขึ้นเป็นตัวเลขหยุดนิ่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มความร้อนได้นะครับ เบอร์7เบอร์4นะครับ จะเพิ่มจะลดแตะที่บาร์ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูปุ่ม power booster นะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นกำลังไฟสูงสุดพิเศษนะครับสำหรับการทำงานแบบเร่งด่วนนะครับปุ่มนี้จะใช้งานได้อยู่ที่10นาทีเท่านั้นนะครับหลังจาก10นาทีสมมุติว่าก่อนเนี้ยผมก่อนที่ผมจะใช้ booster เนี่ยผมใช้อยู่ที่เบอร์4หลังจาก10นาทีปุ๊บมันจะตัดกลับไปที่เบอร์4ถ้าก่อนที่ผมจะใช้ booster ใช้เบอร์8พอหลังจาก10นาทีมันก็จะตัดกลับไปที่เบอร์8นะครับ ไม่งงนะครับ ทีนี้เวลาจะใช้ booster นะครับ มันมีปุ่มเดียวแชร์ทั้งหัวบนและหัวล่าง ก่อนที่เราจะกดนะครับ เราจะต้องเลือกให้เขารู้ก่อนว่าเราจะไปปรับที่หัวไหนนะครับ ถ้าเรากดเลยแบบนี้มันจะไม่ทำงานเห็นไหมครับ วิธีเลือกให้เขารู้นะครับ ว่าเราจะใช้หัวไหนคือเราก็กดไปที่หัวนั้น สมมุติผมเลือกเบอร์ 7แบบนี้ ให้มันกระพริบก่อนแบบนี้ นั่นคือเขากำลังรอรับคำสั่ง แต่ถ้าเกิดเขาหยุดไปแล้ว เราจะกดอะไรไม่ได้ เราต้องใช้จังหวะที่เขากระพริบนะครับ เบอร์ 8 กด P นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นเป็นตัว B นะครับ จากตัวเลขกลายเป็นตัว B เป็น booster นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกคือเขาจะทำงานได้ 10 นาทีนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นเบอร์ 8 นะครับ หลังจาก 10 นาทีเขาจะตัดกลับไปที่เบอร์ 8 แต่ถ้าต้องการปิด booster นะครับ สามารถกดที่บาร์ได้เลยแบบนี้ เลข number ใดก็ได้ ก็จะเป็นการปิด booster นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการกลับไปใช้ใหม่อีกรอบนึงนะครับ เราก็กดให้มันกระพริบก่อน เพื่อให้เขารู้หัว แล้วเราก็เลือก booster แบบนี้นะครับ การที่เขากระพริบนั่นคือการที่เขากำลังรอคำสั่ง แต่ถ้าเกิดว่าเขาตัวเลขหรือเป็นภาษาตัว B เนี่ยนิ่งไฟนิ่งแบบนี้นะครับ นั่นคือเขารับคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดนะครับ กดไปที่0ได้เลยแบบนี้นะครับผม ทีนี้มาดูการจับเวลานะครับ การจับเวลาเนี่ยตัวนี้จะจับเวลาได้2แบบนั่นคือ 1 คือการเตือนนะครับ 2 คือการตั้งเวลาเพื่อปิดนะครับ ปิดการทำงาน เรามาดูการเตือนก่อนนะครับ ว่ามันจะตั้งเตือนอย่างไรนะครับ วิธีการตั้งนะครับ เราต้องเลือกเปิดใช้งานก่อน สมมุติว่าผมเปิดใช้งานตอนนี้หัวบนเบอร์ 3 นะครับ ให้ไฟมันหยุดก่อนนะครับ หยุดการรับคำสั่งนะครับ แล้วว่ากดบวกหรือลบนะครับ กดบวกนะครับ เป็นการจับเวลาเตือน default จะขึ้นอยู่ที่ 10 นาที เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มกดบวกเข้าไปอีก กดแช่จะขึ้นเป็นหลัก 10 แบบนี้นะครับ กดทีเดียวมันจะเป็นหลักหน่วยนะครับ เพิ่มหรือลดแบบนี้ สูงสุดอยู่ที่ 99 นาทีนะครับ ผมจะลองตั้งเตือน 1 นาทีนะครับ แบบนี้นะครับ การตั้งเตือนนะครับ อย่าลืมให้ไฟตรงนี้นะครับ ไม่ว่าหัวเตาบนหรือหัวเตาล่างนะครับ มันหยุดกระพริบก่อนแล้วเราถึงจะมาตั้งนะครับ ในขณะที่มันกระพริบและเราตั้งมันจะเป็นการตั้งปิดการทำงานนะครับจำดีๆนะครับ ถ้าจะตั้งเตือนต้องให้ไฟหยุดกระพริบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตั้งเวลานะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถตั้งได้ทั้ง2หัวเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยให้เขาจับเวลาไปนะครับ1นาทีนะครับ ทีนี้ เตือนเขาจะร้องแบบนี้ ส่งเสียงร้องจะเห็นว่าเตายังทำงานอยู่ไม่ปิดการทำงานนะครับร้องอย่างเดียวครับ เราก็สามารถ กด โทษทีครับ กดปุ่มไหนก็ได้นะครับเพื่อให้ปิดเสียงนะครับมันจะร้องเตือนเพื่อให้เราเดินกลับมาดูนะครับแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ สมมุติว่าเราตั้ง เวลาแบบนี้ ตั้งเตือนอยู่ แล้ว ผมต้องการยกเลิกนะครับ หรือเผลอไปโดนหรือตั้งใจก็เถอะเราอยากจะยกเลิก เราสามารถกดบวกลบ คู่กันนะครับ แบบนี้ ให้มันขึ้นเป็นการรีเซ็ตเป็น00นะครับนั่นคือการยกเลิกการตั้งเวลาเตือนแล้วเรียบร้อยนะครับ หรือ กดลบ ไปที่00ก็ได้แบบนี้นะครับ ถ้ากดคู่กันมันจะเป็น shortcut นะครับไปอย่างรวดเร็วเรากดไล่กลับมาเป็น00ก็เป็นการปิดเวลาการตั้งเตือนด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับผมจะตั้งเวลาปิดนะครับ การตั้งเวลาให้เครื่องหยุดการทำงานนะครับต้องให้ตัวเลขตัวนี้มันกระพริบเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเราจะปิดหัวไหนนะครับแล้วก็เขาจะได้รู้ว่าเป็นการตั้งปิดนะครับ สมมุติผมเลือกเบอร์5แบบนี้กำลังกระพริบอยู่เรากดบวกนะครับ ค่าเริ่มต้น10นาทีจะสังเกตว่าตัวเลขนะครับจะมีจุดอยู่ข้างๆนะครับแล้วจุดเล็กๆตรงนี้มันจะกระพริบแล้วนะครับนั่นคือตอนนี้มีการจับเวลาหัวนี้นะครับสมมุติผมตั้งโทษทีนะครับ ต้องให้มันกระพริบก่อนนะครับเมื่อกี้จะเป็นการตั้งปลุก ตอนนี้ผมตั้งเพื่อให้มันหยุดการทำงาน1นาทีนะครับจะสังเกตว่ามีจุดเล็กๆกระพริบนะครับอยู่ข้างๆนะครับนั่นคือเขามีการเริ่มจับเวลาแล้ว เราสามารถ ใช้อีกหัวหนึ่งนะครับแล้วเราก็ในขณะที่มันกระพริบอยู่แบบนี้ เราก็สามารถ ตั้งเวลาได้เหมือนกัน นะครับ ก็คือสามารถตั้งเวลาปิดได้ทั้ง2หัวเลยใช้งานพร้อมกันได้นะครับแต่ต้องให้มันกระพริบหัวไหนก็คือตั้งหัวนั้นนะครับอย่าลืม จะสังเกตว่าตอนนี้เขากลับมาโชว์อยู่ที่หัวบนใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเห็นว่าหัวล่างเนี่ย ตั้งเวลาไว้กี่นาทีเราก็กด ให้หัวล่างมันกระพริบเขาก็จะเปลี่ยนมาโชว์ เวลาที่เขาจับเวลาที่หัวล่างครับแค่นี้นะครับเราอยากดูเวลาหัวไหนเราก็กดไปนะครับ ถ้าผมต้องการยกเลิกการตั้งเวลาหัวล่างนะครับก็กดให้หัวล่างกระพริบก่อนแบบนี้นะครับ กดคู่กันรีเซ็ต โอเค ตอนนี้เห็นไหมครับหัวบนหมดเวลา1นาทีนะครับเขาก็จะปิดการทำงานเลยนะครับเมื่อกี้เป็นตั้งไว้เบอร์4นะครับพอหมดเวลา1นาทีปุ๊บเขาก็จะหยุดการทำงานนะครับ หยุดการทำงานแต่ตรงนี้ power ตรงนี้ยังไม่ off นะครับเขาปิดหัวเตาให้เป็น0นะครับแบบนี้นะครับแต่ power ตัวนี้ยัง on อยู่แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ power ตัวนี้เนี่ยพอเราถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานอะไรกับมันสักประมาณ 5-10 นาทีเนี่ยตัวนี้เขาก็จะ auto off ไปเองปิดโดยอัตโนมัติเองนะครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับการใช้งานเตา Franke นะครับเป็นเตา induction รุ่น FIH 3210 นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับ